สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันใหม่วันพฤหัสที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เรามีโอกาสที่จะมาใคร่ครวญและหนุนใจกันและกันด้วยพระคำของพระเจ้า วันนี้อยากจะหนุนใจซึ่งกันและกันในหัวข้อที่บอกว่าขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ผ่านพระคำของพระเจ้าในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบแปด พระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่าจงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำที่หนุนใจข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงให้เราทั้งหลายได้รับกำลังผ่านพระวจนะคำของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่ง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะคะ ก็เป็นถ้อยคำที่ เป็น สิ่งที่พระเจ้าเองหนุนใจเรานะคะ ในการที่เราเองจะเรียนรู้ที่จะขอบพระคุณพระเจ้า ซึ่งที่ที่นี่นะคะ เปาโลเองก็หนุนใจบอกว่าให้เรานั้นที่จะขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เรียนรู้ที่จะขอบพระคุณพระเจ้า เพราะว่าการขอบพระคุณพระเจ้านั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ ซึ่งพระเจ้าเองประทานให้กับเราโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ เมื่อเราพูดถึงการขอบคุณพระเจ้านะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ผู้รับใช้เองก็ได้ไปหมู่บ้านห้วยมะเฟืองเนาะ เพื่อที่จะไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเกี่ยวกับวันอีสเตอร์นะคะ ที่นั่น ในขณะที่เราไปพี่น้องทราบว่าเกิดเหตุการณ์คืนวันนั้นก่อนไปก็คือฝนตกหนักมากนะคะ แล้วก็ เช้าก่อนที่ เราจะไปถึงหมู่บ้านเนี่ย เราก็เห็นข่าวว่าโอ้ที่แม่สายน้ำป่าไหลนะคะ เข้ามาที่ แม่สายเราแล้วนะคะ เริ่มเข้ามาที่ แถว สายลมจอยแล้วนะคะ แล้วก็เข้ามาซอยบ้านของสมาชิกของเราแล้ว พี่น้องที่ไปด้วยกันเมื่อเราเห็นข่าวเราก็เป็นกังวลใจนะคะ สิ่งที่เราทำก็คือเราก็อธิษฐานขอขอพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือที่เหตุการณ์จะไม่ไม่หนัก แล้วก็ไม่เป็นเหตุทำให้เราเป็นทุกข์ ก็อธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาที่ หมู่ที่แม่สายของเรา ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในช่วงเวลาไม่ ในวันนั้นเองเนี่ยพระเจ้าก็ ยับยั้งไม่ให้น้ำป่าไหลมากเกินไป ไม่ไม่ทำให้เราที่กำลังทำพันธกิจของพระเจ้าต้องเป็นทุกข์กังวลใจที่นี่นะคะ พระเจ้าก็ช่วยเหลือ แล้วก็ช่วยพี่น้องชาวแม่สายของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการปกป้องของพระเจ้า และในวันนั้นเองก็รู้สึกขอบพระคุณพระเจ้า เพราะว่าเราสามารถที่จะทำพันธกิจของพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดมาหยุดยั้งเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของเอ่อที่แม่สายเอง หรือว่าที่หมู่บ้านเอง ก็ทุกอย่างพระเจ้าก็นำนะคะ สิ่งที่กังวลใจก็คือว่า โอ้ ภารกิจของเราเนี่ย ปีนี้เนี่ยเราวางแผนเกี่ยวกับการใช้กิจกรรมข้างนอก แต่วันนั้นก็ฝนตกนะคะ ฝนตกก่อนที่จะไปถึงก็มีมีฝนด้วย เราก็กังวลว่า โอ้ ถ้าไปถึงช่วงบ่ายเราจะทำกิจกรรมได้ไหมนะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เมื่อเราเดินทางไปเนี่ย ก่อนจะไปถึงหมู่บ้านเนี่ย ฝนก็เริ่มไม่ตกแล้วนะคะ ก่อนจะถึง ใกล้ๆเนี่ยยังมีฝนนะคะ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยฝนก็ไม่ตกแล้ว แล้วพอถึงช่วงที่เราจะต้องทำกิจกรรมข้างนอกเนี่ย ก็แห้งสนิทเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้พื้นที่ข้างนอก ดินโคลนก็ไม่ได้เลอะเทอะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า และกิจกรรมสุดท้ายที่เราทำนะคะ เพราะเราต้องใช้ กิจกรรมในการทำข้างนอกเนี่ยประมาณสองชั่วโมง เมื่อเราทำกำลังทำภารกิจทั้งของผู้ใหญ่และเด็กเนาะ ของผู้ใหญ่แล้วก็ของเด็กเนี่ย เมื่อเรากำลังทำพันธกิจแล้วก็ทำกิจกรรมสุดท้ายเลยนะคะ เราแบ่งเป็น อ่า สี่กิจกรรมเนาะ ที่อยู่ภายนอกนะคะ กิจกรรมสุดท้าย อีกไม่กี่นาทีก่อนที่กิจกรรมของเราจะเสร็จสิ้นเนี่ย ฝนเริ่มตกค่ะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราทำกิจกรรมจนเสร็จสิ้นแล้ว ฝนถึงตก ทำให้เรา ทำทุกอย่างที่เราวางแผนไว้ข้างนอกเสร็จสิ้นนะคะ นั่นเป็นการทรงนำของพระเจ้า การทรงจัดเตรียมและการทรงช่วยเหลือของพระเจ้าจริงๆ นี่เป็นสิ่งที่อยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับการไปทำพันธกิจของพระเจ้าเนาะ พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราค่ะ ไม่ว่า เหตุการณ์อะไรต่างๆที่อาจจะไม่ปกตินะคะ ที่เกิดขึ้นแต่พระเจ้าก็นำเราให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นี่คือสิ่งที่อยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพร สำหรับกลุ่มของเรามากๆเลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้ามีน้องๆอนุชนไปกับเรา มีกลุ่มสตรีไปกับเรา กลุ่มผู้ใหญ่บุรุษบางท่านที่ไปกับเรา ทุกท่านล้วนแต่เป็นพระพรอย่างมากให้กับ ทีมของเราเอง แล้วก็เป็นพระพรให้กับพี่น้องในหมู่บ้านห้วยมะเฟืองด้วยนะคะ น้องๆอนุชน พวกเขาก็ใช้ความกล้าหาญในการเป็นพยานชีวิต หลายคนได้ขึ้นเป็นพยานชีวิตบนเวที เราขอบคุณพระเจ้า น้องๆอนุชนทุกๆคนได้เป็นพี่เลี้ยงนะคะ เป็นพี่เลี้ยงที่ดีที่ทำกิจกรรมร่วมกับผู้รับใช้ แล้วก็โดยเฉพาะในการนำน้องๆทำกิจกรรม มีหลายๆฐานนะคะที่ปล่อยให้พี่ๆอนุชนดูแลกลุ่มของเขาเองขอบคุณพระเจ้าพวกเขาทำได้ดี นำน้องๆในการทำ งานฝีมือพวกเขาก็ทำได้ดีมากๆช่วยพี่น้อง ช่วยผู้รับใช้ได้เยอะมากๆนะคะช่วยคอยเตรียมสถานที่แบกยกสิ่งหนักๆรู้สึกขอบคุณพระเจ้านะคะที่มีน้องๆอนุชนแล้วก็ทีมสตรีที่ไปกับเราสตรีเองก็แยกกลุ่มเมื่อแยกกลุ่มพวกเขาก็ทำพันธกิจกับกลุ่มสตรีด้วยกันเป็นภาพที่พวกเขาให้ความร่วมมือดีมากค่ะพี่น้องบ้านห้วยมะเฟืองไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ที่อยู่กับเรานะคะพวกเขาให้ความร่วมมือดีมากแล้วก็ให้ความสนใจกล้าที่จะตอบคำถาม กล้าที่จะ ลุกขึ้นเต้นกับเราเล่นเกมกับเราเป็นภาพที่เราเห็นว่าพวกเขาเอง ร่วมมือกับเรามากขึ้นนั่นผ่านเพราะคำอธิษฐานของเราเนาะที่อธิษฐานเผื่อเพราะพระเจ้าทำงานเพราะพระเจ้าอยู่กับเรานะคะปีนี้นะคะคนอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนช่วงคริสต์มาสนะคะเพราะว่ายังเป็นช่วงของการที่ต้องเอ่อเป็นฤดูปลูกฤดูหว่านอยู่หลายหลายๆคนก็ต้องไปนอนที่ไร่นะคะเพื่อไปทำงานของเขาหลายคนมีเหตุที่ต้องเข้าไปในเมืองไป ทำธุระของเขาก็เลยอาจจะคนไม่ได้เยอะมากแต่ว่าทุกคนที่อยู่เป็นทุกคนที่ให้ความสนใจจริงๆทั้งการฟังฟังพระคำพระเจ้าฟังคำพยานชีวิตและร่วมกิจกรรมทุกอย่าง เราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเตรียมคนเหล่านั้นที่ตั้งใจ คำถามเขาก็ตอบได้เป็นอย่างดีเลยนะคะที่เหลือคือขอให้พระคำของพระเจ้าที่ตกไปถึงพวกเขานั้นทำงานในใจขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในหัวใจของพวกเขาที่อยากจะเชื่อในพระเยซูองค์นี้ มีเด็กหลายคนนะคะเมื่ออาจารย์แบ่งปันแล้วถามว่า ใครอยากที่จะต้อนรับพระเยซูเขาก็แอบยกมือ แอบยกมือแบบไม่สูง แล้วก็อธิษฐานเผื่อพวกเขาและเราเชื่อว่า มือของพวกเขาที่ถูกยกขึ้น พระเจ้าจะทำงานในใจของพวกเขาเราขอบพระคุณพระเจ้าที่ทุกอย่างผ่านไปด้วยความราบรื่นนะคะ ขอบพระคุณพี่น้องที่อยู่ทางแม่สายด้วยที่คอย มาช่วยนะคะคริสตจักรของเรามีของเยอะมาก หลายๆคนก็มาช่วยยกของเตรียมตัวนะเพราะเราไม่รู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นแต่ทุกคนนะคะก็ร่วมใจกันในการรับใช้ครั้งนี้ทำให้เราทีมเราที่ไปก็ไม่ต้องทุกข์ใจ เพราะเรารู้ว่าที่แม่สายเองก็มีพี่น้องที่คอย เอ่อ ช่วยเหลือคอยจัดการสิ่งที่น่าเป็นห่วงอยู่ตรงนี้นะคะเราก็ทำภารกิจได้อย่างสบายใจเราขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพี่น้องทีมทุกๆคนที่ไปด้วยกันขอบคุณพี่น้องแม่สายแล้วก็อาจารย์ที่เบธเอล น้องๆที่เบธเอลที่มาช่วยกันในการยกของนะคะเมื่อเรากลับมาทุกอย่างอยู่ในพื้นที่สูงทุกอย่างปลอดภัยนะคะและขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็ยับยั้งไม่ให้มีน้ำป่าที่ไหลมาเกินกำลังที่เราจะสามารถปกป้องทรัพย์สินบ้านของเรานะพระเจ้าทรงทราบนะคะพระองค์มองเห็นและพระองค์ช่วยทุกอย่างเลยขอบพระคุณพระเจ้าจริงๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านด้วยเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงเป็นผู้อำนวยพระพรและให้ชีวิตของเราเป็นพระพรมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะเราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะสาธุการแด่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักพระคุณที่พระองค์ทรงโปรดมอบให้ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการทรงจัดเตรียมการทรงนำของพระองค์พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทั้งหลายและพระองค์ช่วยเราขอให้พระวจนะคำของพระเจ้าที่ไปถึงบ้านห้วยมะเฟืองนั้นจะก่อผลและเป็นพร เพื่อให้พวกเขาเองที่จะ เป็น ดินดีที่เมื่อเมล็ดแห่งข่าวประเสริฐของพระองค์ตกลงไปในใจของพวกเขาพวกเขาจะปรารถนาที่จะเชื่อในพระองค์ขอพระเจ้าทรงทำงานทำกิจในชีวิตของพี่น้องทุกๆคนเด็กๆทุกๆคนขอบพระคุณพระองค์สำหรับทีมงานที่ดีที่พระองค์ทรงมอบให้เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทีมทั้งบุรุษสตรีที่ไปกับเราน้องๆอนุชนที่ไปกับเราและพี่น้องและทุกๆคนที่อยู่ที่แม่สายคอยที่จะเป็นกองหลังคอยอธิษฐานเผื่อพวกเราคอยช่วยเหลือพวกเราแล้วก็คอยดูแลสิ่งที่เราในทีมเป็นห่วงทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความรักอย่างเดียวกันมีความเชื่ออย่างเดียวกันมีพระเจ้าองค์เดียวกันขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าขอให้ทุกสิ่งที่เราได้หว่านลงไปในบ้านห้วยมะเฟืองทั้งพระคำของพระเจ้าทั้งคำพยานชีวิตของพี่น้องทั้งความรักที่เราไปมอบให้ทั้งทุกอย่างที่เราได้นำเสนอพวกเขาขอให้เป็นถ้อยคำแห่งพระพรไปถึงพวกเขาด้วยขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ